สวัสดีครับ รายการเพื่อการศึกษาชุดวิชา หนึ่งสามสี่หนึ่งสอง แหล่งสารสนเทศทางสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ รายการนี้ จะครอบคลุมเนื้อหาหน่วยที่สาม เรื่องแหล่งสารสนเทศนะครับ โดยที่จะกล่าวถึงในส่วนแรกนั้นก็เป็นเรื่องของความหมายของแหล่งสารสนเทศ รายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยนักศึกษาสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารการสอนชุดวิชานะโดยที่ ก็จะมีรายละเอียดมากกว่าในรายการนี้อยู่แล้ว แต่ว่ารายการนี้ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เห็นสาระสำคัญนะครับเรามาดูที่ความหมายของแหล่งสารสนเทศกันเลยนะฮะ แหล่งสารสนเทศเนี่ยหมายถึงที่กำเนิดที่มาที่รวมและที่อยู่ของสารสนเทศมัน ก็จะครอบคลุม บุคคลก็ได้เป็นวัตถุสิ่งของหรือเป็นสถานที่ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย แหล่งสารสนเทศจึงสามารถเป็นเอกสารหรือว่าเป็นทรัพยากรสารสนเทศเป็นหน่วยรวมของเอกสารหรือทรัพยากรสารสนเทศซึ่งเราเรียกว่าคอลเลกชันนะฮะ หรืออาจจะเป็นองค์การหรือหน่วยงานที่ให้บริการสารสนเทศก็ได้ ซึ่งนักศึกษาก็จะเห็นว่าแหล่งสารสนเทศเนี่ยเป็นได้หลากหลายอย่างทั้งตัวทรัพยากรสารสนเทศแต่ละรายการไม่ว่าจะเป็นหนังสือเอกสารนะฮะหรือว่าหนังสือหลายๆเล่ม ที่มีลักษณะร่วมกันบางอย่าง รวมกันเข้ามาเป็นคอลเลกชันก็ได้หรือจะเป็นองค์การหรือหน่วยงานที่ให้บริการ เอกสารหรือทรัพยากรสารสนเทศต่างๆเช่นห้องสมุดหอจดหมายเหตุ หรือ ศูนย์สารสนเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้แหล่งสารสนเทศเนี่ยก็มีความสำคัญ อย่างน้อยๆเนี่ยในสองระดับก็คือระดับบุคคล แล้วก็ในระดับสังคม ในระดับบุคคลนั้นแหล่งสารสนเทศก็ให้ความรู้แล้วก็สร้างเสริมประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ผู้ใช้ สารสนเทศเนี่ยอาจจะไม่มีประสบการณ์ตรงก็สามารถที่จะอ่านฟังหรือว่า รับชมสารสนเทศเนี่ยจากแหล่งสารสนเทศต่างๆเพื่อที่จะ สร้างเสริมประสบการณ์ของตัวเองให้ เติมเต็มยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรารับสารสนเทศต่างๆมาจากแหล่งสารสนเทศต่างๆเนี่ยเราก็จะได้สามารถคิด จินตนาการอะไรต่างๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ ส่งเสริมทักษะทางปัญญาซึ่งก็คือทำให้เรา คิดวิเคราะห์อะไรได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะจินตนาการเพื่อที่จะคิดสร้างสรรค์ต่อไปในระดับที่สูงขึ้นได้ ส่วนในระดับสังคมนั้นแหล่งสารสนเทศเนี่ยก็เป็น แหล่งถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดความรู้ก็คือว่า เมื่อ บุคคลที่เป็นสมาชิกของสังคมเนี่ยเราก็เป็นสมาชิกของสังคมกันทุกคนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะอ่านหรือว่ารับสารสนเทศจากจากแหล่งสารสนเทศเช่นหนังสืออย่างเนี้ยก็ เป็นการทำให้สังคมเนี่ย ถ่ายทอดได้ได้การได้รับการถ่ายทอดความรู้เนี่ยจาก ต้นทางไปสู่ปลายทางได้และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการอนุรักษ์ความรู้เพราะว่าแหล่งสารสนเทศเนี่ยสามารถที่จะ เก็บเอาไว้แล้วก็อยู่ต่อไปในจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งได้นะฮะไม่ หายไปนะทำให้ความรู้ไม่หายไป นอกจากนั้นแล้วเนี่ยแหล่งสารสนเทศเนี่ยก็ยัง มีประโยชน์ในการที่ใช้ในการศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งสารสนเทศไม่ว่าจะเป็น เอกสารเป็นคอลเลกชันหรือว่าเป็น หน่วยงานองค์การต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญในฐานะที่ส่งเสริมให้ระบบการศึกษาเนี่ยมัน เป็นไปได้แล้วก็ดำรงคงอยู่ได้นะครับ และสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องของการที่ถ้าใน สังคมต่างๆที่มีแหล่งสารสนเทศใช้งานกันอยู่มากเนี่ย สมาชิกของสังคมนั้นเนี่ยก็จะ มี ความสามารถในการที่จะคิดหรือในการที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆโดยไม่ทึกทักเอาเองก็คือใช้ความรู้เป็นฐานเป็นพื้นฐานในการที่จะตัดสินใจหรือในการที่จะทำอะไรต่างๆนะครับเราเรียกในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า knowledge based society ก็คือสังคมที่ คิดก่อนใช่ไหมแล้วก็ใช้ความรู้ในการที่จะประกอบการตัดสินใจในการคิดจะทำอะไรก็ตามฉะนั้นแหล่งสารสนเทศเนี่ยจึงมีความสำคัญ ต่อสังคม ค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับถ้าเกิดว่าเรามีแหล่งสารสนเทศที่ดีหรือว่ามีแหล่งสารสนเทศที่มีความหลากหลายมีปริมาณมากมีปริมาณเพียงพอเนี่ยก็จะทำให้สังคมเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาได้นะฮะ